คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง วันนี้วันที่ 4 ของการดำนา ท่ง 9 ไร่แล้วแล้ว ยายธรสิย้ายมาดำหลังบ้านเด้บัดนี้ หลังบ้านมื้อนี้มาลุ้นนำกัน <laughs> ว่าสิได้จักไฮ่พี่น้อง บ่ได้ไปไสอยู่ดอก อยู่ท่งอยู่ทานี่ล่ะ สิดำนาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะพี่น้อง ท่งนี่ท่งหลังบ้านเด้อค่ะเด้อ คนละท่งกับ 9 ไร่เด้ มื้อนี้มาดำอยู่หลังบ้านเลย กะใจเพิ่นมาตีตมไว้ 3 ไร่หั่นล่ะ พอดีคนดำพี่น้องกะสิหกเจ็ดคน แปดคนเคิ่งคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องคะ นี่นะ ขาจุ่มน้ำ เว้าพื้นฮ้อนก็ฮ้อน คันฮ้อนเฮาก็เข้าฮ่มเท่านั้นตั๊ว <laughs> แต่ว่ามันก็มีลมวีวีอยู่เด้พี่น้องนี่นะ โซเลกันไป ผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้า มันก็เพลินไป บ่ได้วุ่นวายกับผู้ใด กับผู้ใด อยู่ท่งไฮ่ท่งนาสีเขียวสบายตาค่ะพี่น้อง เหลืออีกหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เหลืออีกหลายหม่องหลายบ่อนอยู่เด้ ดำมื้อนี้แล้วแม่นบ่ มื้ออื่นก็สิไปดำของอาเด้บัดพี่น้องนี่ล่ะ โอ้ย ยายธร ที่เจ้าคืออันเฮ็ดนาหลาย บ่แม่น มันมีหลาย มันมีกับอาคู่กันพี่น้อง เฮ็ดของเจ้ายายธรแล้ว กาเพิ่นก็ตกกาลุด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 กันไปหั่นแหม มันก็ดำเป็นวันเป็นวันไล่เลี่ยกันไปหั่นแหมพี่น้อง นี่ค่ะบรรยากาศเนาะ สรุปแล้ววันนี้ก็ดำได้ 3 ไร่ค่ะพี่น้อง นี่เก่งอยู่เด้อ เบิ่งแน่ ความถี่ความห่างก็สิประมาณนี้เลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องนี่นะ หลังจากหันน้ำแล้วก็พากันขึ้นไปนี่ล่ะ ล้างโตในสระค่ะพี่น้อง เย็นจ้อย มีแฮงยาวๆค่ะพี่น้องนี่นะ เย็นดีมีแฮงค่ะ สรุปวันนี้ก็ค่ำไปได้ทั้งหมด 3 ไร่ค่ะพี่น้อง หลังบ้านเด้อ นี่เด้อ จักหน่อยนี่เด้อ ดำมาเทื่อละไฮ่ละไฮ่ละไฮ่ พี่น้องก็สิเห็นข้าวขึ้นมาขึ้นมาก็สิบ่มีหญ้า หลังจากนั้นมันก็จะเป็นทุ่งข้าวเขียวขจีไปหมดนี่เลยพี่น้อง แล้วก็สิให้สู่พี่น้องเบิ่งนะคะ ขอบคุณที่เบิ่งค่ะ